ยินดีต้อนรับสู่หุบเขาแห่งวิญญาณ สถานที่ที่เราไม่ได้มาพูดถึงความรักในแบบที่ใครๆเคยสอน แต่เราจะค่อยๆเดินเข้าไปสำรวจบางสิ่งที่ลึกกว่าเงียบกว่าและจริงกว่าคำอธิบายทั่วไปคุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมผู้หญิงบางคนไม่ต้องพยายามไม่ต้องแสดงออกไม่ต้องดึงดูดใครเป็นพิเศษแต่กลับทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงพลังบางอย่างทันทีที่เธอปรากฏตัวพลังนั้นไม่ใช่ความสวยไม่ใช่เสน่ห์ภายนอกและไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บางทีคำตอบอาจซ่อนอยู่ในวิธีที่เธออยู่กับตัวเองวิธีที่เธอรับฟังร่างกายความรู้สึกและความต้องการของหัวใจ โดยไม่ปฏิเสธมันหากคุณเคยรู้สึกว่าตัวเองกำลังหลงทางเหนื่อยกับการพยายามเป็นใครสักคนหรืออยากเข้าใจแรงดึงดูดที่แท้จริงของมนุษย์วิดีโอนี้อาจกำลังชวนคุณหยุด ฟัง และค้นพบความจริงบางอย่างที่คุณอาจลืมไปแล้วเรามาเดินไปด้วยกันอย่างช้าๆเพราะคำตอบที่แท้จริงมักไม่เคยเร่งรีบเลย ถ้าชอบวิดีโอนี้ให้คะแนน1ในคอมเมนต์ได้เลยถ้าไม่ชอบให้คะแนน0เลยอยากรู้ความคิดเห็นของคุณแล้วมาเริ่มกันเลย ในช่วงเวลานี้เราจำเป็นต้องหยุดความคิดเดิมของเราไว้ชั่วคราวแล้วมองสิ่งเดิมด้วยสายตาใหม่เพราะสิ่งที่สังคมเคยบอกเรามาเกี่ยวกับคำว่าพลังทางเพศอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมดพลังนี้ไม่เกี่ยวกับการพูดเรื่องเซ็กอย่างคล่องแคล่วไม่ได้วัดจากการแต่งตัวที่ดูยั่วยวนและไม่ใช่การใช้ร่างกายเพื่อเรียกร้องความสนใจจากใครคนหนึ่งเลยหากเรามองลึกลงไปจริงๆพลังทางเพศคือพลังชีวิตเป็นพลังที่เกิดขึ้นเมื่อคนคนหนึ่งซื่อสัตย์กับตัวเองกล้ายอมรับความรู้สึกความต้องการและตัวตนที่แท้จริงโดยไม่ต้องกดทับมันไว้ เมื่อใครบางคนใช้ชีวิตโดยไม่ต้องแสดงไม่ต้องฝืนและไม่ต้องซ่อนตัวตนพลังบางอย่างจะค่อยๆแผ่ออกมาอย่างเป็นธรรมชาติช่วงเวลานี้จึงเป็นเหมือนสะพานสำคัญที่จะพาเราออกจากกรอบความคิดของสังคมไปสู่ความเข้าใจเชิงจิตวิทยาที่ลึกและจริงยิ่งกว่าก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่เนื้อหาหลักของการเดินทางครั้งนี้ เสาที่ 1 การยอมรับความต้องการและสัญชาตญาณ เธอเคยรู้สึกไหมว่าในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งมีหลายความรู้สึกที่ต้องเก็บเงียบเอาไว้ไม่ใช่เพราะมันผิด แต่เพราะเราเรียนรู้มาตลอดว่าการพูดถึงมันอาจทำให้ใครบางคนไม่สบายใจความต้องการเล็กๆในใจความอ่อนแอความโหยหาหรือแม้แต่ความเหนื่อยล้าที่ไม่รู้จะอธิบายกับใครเธอค่อยๆฝังมันไว้ลึกขึ้นทุกวันจนวันหนึ่งเธอแทบจำไม่ได้ว่าเสียงของหัวใจตัวเองเคยดังแค่ไหนในบทบาทของภรรยาแม่หรือผู้หญิงที่ต้องเข้มแข็งเธออาจเผลอเชื่อว่าการอดทนคือคุณค่าที่ควรภูมิใจ และการปิดบังความต้องการคือสิ่งที่ควรทำเพื่อรักษาความสงบของครอบครัว แต่ในความเงียบนั้นเองร่างกายและจิตใจไม่เคยหยุดส่งสัญญาณบางคืนที่เธอนอนข้างคนรักแต่กลับรู้สึกห่างไกลบางช่วงเวลาที่เธอทำหน้าที่ทุกอย่างได้ดีแต่ลึกๆกลับรู้สึกว่างเปล่าความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเธออ่อนแอหากเกิดขึ้นเพราะเธอเป็นมนุษย์การยอมรับความต้องการของตัวเองจึงไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่มันคือการยอมรับความจริงว่าเธอยังมีชีวิตมีหัวใจและมีความรู้สึกที่ต้องการการรับฟัง ผู้หญิงที่เริ่มฟังตัวเองจะค่อยๆหยุดกดข่มความรู้สึกเธอไม่จำเป็นต้องดุว่าตัวเองว่าเห็นแก่ตัวทุกครั้งที่อยากพักหรือรู้สึกว่าตัวเองผิดเมื่อโหยหาความใกล้ชิดเธอเริ่มเข้าใจว่าความต้องการไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นข้อความจากภายในที่บอกว่าเธอควรดูแลตัวเองมากกว่านี้เมื่อเธอไม่รังเกียจตัวเองเธอจะหยุดมองร่างกายและหัวใจด้วยสายตาที่โหดร้ายเธอจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครไม่ตัดสินว่าตัวเองดีพอหรือไม่ดีพอผ่านสายตาของสังคม และเมื่อวันหนึ่งเธอหยุดใช้ชีวิตเพื่อสายตาของคนอื่นเธอจะเริ่มหายใจได้ลึกขึ้นเธอจะรู้สึกเบาขึ้นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนความสงบแบบใหม่จะค่อยๆเกิดขึ้นจากภายในไม่ใช่ความสงบที่ต้องแลกด้วยการเงียบแต่เป็นความสงบที่มาจากการยอมรับตัวเองทั้งด้านสวยงามและด้านเปราะบางในความสัมพันธ์เธออาจไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างออกมาในทันทีแต่พลังบางอย่างจะเริ่มเปลี่ยนไปคนข้างกายอาจรับรู้ได้ถึงความนิ่งความอ่อนโยนและความจริงใจที่แผ่ออกมาโดยไม่ต้องอธิบาย นี่คือรากฐานของพลังชีวิตพลังที่ไม่ได้เกิดจากการพยายามดึงดูดใครแต่เกิดจากการกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งยอมรับความต้องการและสัญชาตญาณของตัวเองได้เธอจะไม่ต้องแสดงไม่ต้องฝืนและไม่ต้องซ่อนอีกต่อไปเธอเพียงแค่อยู่ตรงนั้นอย่างที่เธอเป็นและในความเงียบงันนั้นเองพลังบางอย่างจะค่อยๆเติบโตเปลี่ยนบรรยากาศของความสัมพันธ์และอาจเปลี่ยนหัวใจของใครบางคนรวมถึงหัวใจของเธอเอง โดยที่เธอไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากซื่อสัตย์กับตัวเองจนถึงที่สุด เสาที่สองความสัมพันธ์ที่เป็นธรรมชาติกับร่างกาย เธอเคยสังเกตตัวเองไหมว่าตั้งแต่เมื่อไรที่ร่างกายไม่ใช่ที่พักพิงแต่กลายเป็นสิ่งที่ต้องควบคุมต้องจัดการและต้องระวังอยู่ตลอดเวลาผู้หญิงหลายคนเติบโตมากับการถูกสอนให้สำรวมนั่งให้เรียบร้อยเดินให้สวยยิ้มให้เหมาะสมแม้แต่ตอนอยู่ในบ้านในบทบาทของภรรยาหรือแม่ร่างกายก็ยังต้องพร้อมต้องไม่เหนื่อยต้องไม่แสดงความอ่อนล้าออกมาจนบางครั้งเธอเริ่มรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเธอจริงๆแต่เป็นสิ่งที่ต้องแสดงให้คนอื่นพอใจ เมื่อเวลาผ่านไปความเกรงเล็กๆสะสมอยู่ในท่าทางในการเคลื่อนไหวในลมหายใจที่ตื้นกว่าที่ควรจะเป็นเธออาจไม่รู้ตัวว่ากำลังข่มร่างกายไม่ให้มันพักไม่ให้มันรู้สึกและไม่ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติบางครั้งเธอหัวเราะ แต่ไหล่กลับตึงบางครั้งเธอบอกว่าไม่เป็นไรแต่ร่างกายกลับส่งสัญญาณความเหนื่อยออกมาเงียบๆความไม่สอดคล้องนี้ทำให้พลังบางอย่างในตัวเธอค่อยๆแผ่วลงโดยที่ไม่มีใครอธิบายได้ชัดเจนว่าเพราะอะไร ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ลึกซึ้งมักไม่ใช่คนที่พยายามควบคุมทุกการเคลื่อนไหวเธอไม่ได้คิดตลอดเวลาว่าตัวเองดูดีหรือไม่เธอเดินนั่งหยิบจับสิ่งต่างๆด้วยจังหวะของตัวเองภาษากายของเธอนุ่มนวลไม่ใช่เพราะฝึกมา แต่เพราะเธอไม่ต่อต้านร่างกายของตัวเองเธอฟังมันเมื่อมันเหนื่อยเธอพักเมื่อมันต้องการความอบอุ่นเธอไม่ปฏิเสธความรู้สึกนั้น ในชีวิตคู่ร่างกายที่ผ่อนคลายจะสื่อสารมากกว่าคำพูดบางครั้งไม่ต้องอธิบายความรู้สึกยาวๆแค่การนั่งอยู่ข้างกันอย่างสบายใจการสบตาที่ไม่หลบหนีหรือการแตะกันเบาๆอย่างเป็นธรรมชาติก็ทำให้ระยะห่างที่มองไม่เห็นค่อยๆหายไปเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งสบายใจกับการมีตัวตนของตัวเองเธอไม่ต้องแสดงบทบาทไม่ต้องแข็งแกร่งตลอดเวลาและไม่ต้องกดความรู้สึกทางกายเพื่อรักษาภาพลักษณ์เสน่ห์ในระดับลึกจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้างแต่เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นเองเมื่อเธอหยุดฝืนหยุดเกรงและหยุดต่อสู้กับร่างกายนี้ร่างกายจะกลับมาเป็นเพื่อนเป็นบ้านที่ปลอดภัยและเป็นสะพานเชื่อมระหว่างหัวใจกับโลกภายนอกในความเป็นธรรมชาตินั้นเองผู้คนรอบข้างจะรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นความนิ่งและความจริงใจที่ไม่ต้องอธิบายเสน่ห์จึงไม่ได้เกิดจากการพยายามดึงดูดใครแต่เกิดจากการที่เธอกลับมาอยู่กับร่างกายของตัวเองอย่างอ่อนโยนและยอมให้มันเป็นอย่างที่มันควรจะเป็น เสาที่ 3 อารมณ์ที่มีชีวิตไม่ถูกตัดทอน ผู้หญิงหลายคนเรียนรู้ตั้งแต่ยังเล็กว่าอารมณ์คือสิ่งที่ต้องควบคุมยิ่งโตขึ้นยิ่งต้องนิ่งให้มากขึ้นหัวเราะให้พอดีเศร้าให้เงียบอย่าแสดงความรู้สึกมากเกินไปเพราะอาจถูกมองว่าอ่อนแอวุ่นวายหรือสร้างปัญหาโดยเฉพาะเมื่อกลายเป็นภรรยาเป็นแม่หรือเป็นเสาหลักทางอารมณ์ของครอบครัวเธอค่อยๆฝึกตัดทอนความรู้สึกของตัวเองอย่างแนบเนียนจนวันหนึ่งเธอไม่แน่ใจว่าสิ่งที่รู้สึกอยู่เป็นความรู้สึกจริงหรือเป็นเพียงสิ่งที่ควรแสดงออกมาให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ในชีวิตประจำวันเธออาจยังยิ้มยังทำหน้าที่ยังพูดว่าไม่เป็นไรแต่ภายในกลับเงียบงันอย่างประหลาดเสียงหัวเราะไม่ดังเหมือนเดิมน้ำตาไม่ไหลแม้ในวันที่ควรจะร้องไห้ความเศร้าที่สะสมถูกเก็บไว้ใต้ความเข้มแข็งจนกลายเป็นความเหนื่อยล้าที่ไม่มีชื่อผู้หญิงจำนวนมากไม่ได้ขาดอารมณ์แต่ขาดพื้นที่ปลอดภัยที่จะรู้สึกได้อย่างแท้จริงการปิดกั้นอารมณ์จึงกลายเป็นกลไกป้องกันตัวโดยไม่รู้ว่ามันกำลังค่อยๆปิดกั้นพลังชีวิตของตัวเองไปพร้อมกัน ผู้หญิงที่ยังมีอารมณ์มีชีวิตไม่ใช่ผู้หญิงที่อ่อนไหวเกินไปแต่คือผู้หญิงที่ไม่ทรยศต่อหัวใจของตัวเองเธอหัวเราะจริงเมื่อมีความสุขและเสียงหัวเราะนั้นไม่ต้องขออนุญาตใครเธอเศร้าจริงเมื่อเจ็บปวดและไม่รีบผลักมันออกไปเพียงเพื่อให้ดูเข้มแข็งความรู้สึกของเธอมีความลึกมีชั้นมีเรื่องราวไม่ใช่อารมณ์ผิวเผินที่เกิดแล้วหายไปเธอกล้ารู้สึกแม้จะไม่กล้าเล่าออกมาทั้งหมดก็ตาม ในความสัมพันธ์อารมณ์ที่มีชีวิตคือสิ่งที่ทำให้ความใกล้ชิดยังคงหายใจได้การอยู่ด้วยกันโดยไม่มีอารมณ์ไม่ทะเลาะไม่เศร้าไม่ตื่นเต้นอาจดูสงบแต่ลึกๆกลับว่างเปล่าเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งปิดกั้นความรู้สึกเธอไม่ได้ปิดแค่ความเจ็บแต่ปิดรวมถึงความสุขความปรารถนาและความเชื่อมโยงทางใจไปด้วยตรงกันข้ามผู้หญิงที่ยอมให้ตัวเองรู้สึกจะส่งพลังบางอย่างออกมาโดยไม่ต้องพยายามสายตาน้ำเสียงและความเงียบของเธอจะมีน้ำหนักมีความหมายและมีแรงดึงดูดในแบบที่อธิบายไม่ได้ พลังอารมณ์คือพลังทางเพศในระดับลึกไม่ใช่เรื่องของร่างกายหรือท่าทางแต่เป็นพลังที่เกิดจากการมีชีวิตอยู่จริงๆเมื่ออารมณ์ไหลเวียนอย่างเป็นธรรมชาติพลังนั้นจะไหลผ่านร่างกายผ่านการเคลื่อนไหวและผ่านการมีอยู่ของเธอผู้คนรอบข้างอาจไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกอยากอยู่ใกล้อยากฟังหรืออยากเข้าใจแต่พวกเขาจะรับรู้ได้ถึงความจริงใจบางอย่างที่ไม่ถูกแต่งเติม การกลับมาอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกจึงไม่ใช่ความฟุ่มเฟือยทางอารมณ์แต่คือการกลับมามีชีวิตอีกครั้งเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งไม่ตัดทอนอารมณ์ของตัวเองเธอจะไม่แข็งกระด้างและไม่ว่างเปล่าเธอจะอ่อนโยนลึกซึ้งและเต็มไปด้วยพลังเงียบๆที่ไม่ต้องเรียกร้องความสนใจใดๆเพราะเพียงแค่เธอรู้สึกอย่างแท้จริงพลังนั้นก็ได้พูดแทนเธอไปหมดแล้ว เสาที่ 4 การสื่อสารตรงไปตรงมาไม่เล่นเกม ผู้หญิงหลายคนเติบโตมากับความเชื่อว่าการพูดความรู้สึกตรงๆอาจทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนเธอ จึงเลือกเงียบเลือกอ้อมเลือกใช้ความอดทนแทนคำพูด โดยหวังว่าคนข้างกายจะเข้าใจเองแต่ในความเป็นจริงความเงียบที่ไม่ได้พูดออกไปมักไม่ใช่ความสงบหากเป็นระยะห่างที่ค่อยๆขยายตัวโดยไม่มีใครตั้งใจในชีวิตคู่โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ความรักเปลี่ยนรูปจากความหวานเป็นความคุ้นเคยการไม่พูดสิ่งที่รู้สึกกลายเป็นกำแพงบางๆที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ชัดเจน หลายครั้งที่เธอเลือกไม่พูดเพราะกลัวถูกมองว่าเรื่องมากกลัวทำให้อีกฝ่ายอึดอัดหรือกลัวว่าความต้องการของตัวเองจะถูกมองว่าเห็นแก่ตัวเธอจึงใช้ความเงียบเป็นที่พักใช้การเว้นระยะเป็นเกราะป้องกันหัวใจแต่ความเงียบที่ตั้งใจปกป้องกลับค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นเครื่องมือควบคุมโดยไม่รู้ตัวเงียบเพื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกผิดเงียบเพื่อทดสอบว่าเขาจะใส่ใจหรือไม่และเงียบเพื่อซ่อนความเปราะบางของตัวเอง ผู้หญิงที่สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้หมายถึงการพูดทุกอย่างโดยไม่กรองแต่คือการกล้าที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองเธอไม่คลุมเครือไม่ใช้คำพูดกำกวมเพื่อให้คนอื่นเดาใจและไม่ปล่อยให้ความไม่ชัดเจนกลายเป็นพื้นที่ของความเข้าใจผิดการพูดของเธออาจนุ่มนวลแต่ชัดเจน เธอรู้ว่าอะไรคือความรู้สึกอะไรคือความต้องการและอะไรคือขอบเขตที่ไม่ควรถูกละเมิด ในความสัมพันธ์การสื่อสารที่ตรงไปตรงมาคือการเปิดประตูสู่ความใกล้ชิดอย่างแท้จริงเพราะความใกล้ชิดไม่ได้เกิดจากการอยู่ด้วยกันนานๆแต่เกิดจากการกล้าเปิดเผยตัวตนให้กันและกันเห็นผู้หญิงที่ไม่กลัวการเชื่อมโยงจะไม่ใช้เกมไม่ผลักแล้วดึงและไม่สร้างระยะห่างเพื่อรักษาอำนาจเธอไม่ต้องการควบคุมอีกฝ่ายด้วยความเงียบเพราะเธอเลือกเชื่อมโยงด้วยความจริงใจ ความชัดเจนในคำพูดและท่าทีสร้างความปลอดภัยทางอารมณ์อย่างเงียบๆเมื่ออีกฝ่ายรู้ว่าเขาไม่ต้องเดาไม่ต้องระแวงและไม่ต้องเดินบนพื้นที่ที่ไม่แน่นอนความผ่อนคลายจะเกิดขึ้นเองความปลอดภัยนี้ไม่ใช่ความน่าเบื่อแต่คือพื้นที่ที่หัวใจสามารถพักได้จริงและในพื้นที่ที่ปลอดภัยนั้นความดึงดูดจะค่อยๆเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติไม่เร่งไม่ฝืนและไม่ต้องพิสูจน์อะไร ผู้หญิงที่กล้าสื่อสารตรงไปตรงมามักมีพลังบางอย่างที่สงบนิ่งเธอไม่ต้องเรียกร้องความสนใจเพราะความชัดเจนของเธอทำให้คนอยากเข้าใกล้ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้นแต่เพราะความสบายใจในโลกที่เต็มไปด้วยเกมอารมณ์การคาดเดาและความเงียบที่อึดอัดความตรงไปตรงมากลายเป็นสิ่งหายากและสิ่งหายากนั้นเองที่มีแรงดึงดูดอย่างลึกซึ้ง เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งหยุดเล่นเกมและเลือกสื่อสารจากหัวใจเธอไม่ได้แค่เปลี่ยนวิธีพูดแต่เปลี่ยนพลังของทั้งความสัมพันธ์ความใกล้ชิดจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวอีกต่อไปแต่เป็นพื้นที่ที่เธอสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ และในความปลอดภัยทางอารมณ์นั้นเสน่ห์จะไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้างขึ้นมาแต่จะค่อยๆปรากฏขึ้นเองอย่างเงียบงันและมั่นคง เสาที่ 5 มีขอบเขตและคุณค่าของตัวเอง ผู้หญิงจำนวนมากเติบโตมากับความเชื่อเงียบๆว่าหากอยากรักษาความสัมพันธ์ไว้ต้องยอมต้องปรับต้องลดตัวเองลงเล็กน้อยหรือบางครั้งก็ลดลงมากกว่าที่หัวใจรับไหวเธออาจเคยยอมเงียบทั้งที่ไม่สบายใจยอมฝืนทั้งที่รู้สึกผิดกับตัวเองหรือยอมอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้คุณค่าของตัวเองค่อยๆเลือนหายไปเพียงเพราะกลัวการสูญเสียกลัวความเปลี่ยนแปลงและกลัวการอยู่คนเดียวในชีวิตคู่ความกลัวเหล่านี้มักถูกซ่อนไว้ภายใต้คำว่าอดทนหรือทำเพื่อครอบครัว แต่ลึกๆแล้วหัวใจของผู้หญิงไม่เคยหลอกตัวเองได้จริงเมื่อขอบเขตถูกละเมิดซ้ำๆความเหนื่อยจะสะสมความน้อยใจจะเงียบลงและตัวตนที่แท้จริงจะค่อยๆหายไปผู้หญิงหลายคนไม่ได้เลิกเป็นตัวเองในทันทีแต่ค่อยๆลดเสียงของหัวใจลงทีละนิดจนวันหนึ่งเธออาจรู้สึกว่าตัวเองยังอยู่ในความสัมพันธ์แต่ไม่เหลือพื้นที่ให้ตัวเองหายใจอย่างอิสระ หากเรื่องราวนี้เป็นประโยชน์กับคุณอย่าลืมกดติดตามและแสดงความคิดเห็นเพื่อแบ่งปันความคิดเห็นของคุณ ทุกคำพูดของคุณคือแรงผลักดันให้เราสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆต่อไป ผู้หญิงที่มีขอบเขตชัดเจนไม่ใช่ผู้หญิงที่แข็งกร้าวหรือเห็นแก่ตัวแต่คือผู้หญิงที่รู้ว่าคุณค่าของตัวเองอยู่ตรงไหนเธอไม่แลกตัวตนกับความรักไม่ยอมเป็นใครอีกคนเพื่อให้ถูกรักและไม่ต้องบิดหัวใจเพื่อให้ความสัมพันธ์ดำเนินต่อไปเธอเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงไม่ควรต้องแลกกับการสูญเสียตัวเองเมื่อบางสิ่งทำให้เธอรู้สึกไม่เคารพไม่ปลอดภัยหรือไม่เป็นธรรมเธอกล้าพูดกล้าถอยหรือกล้ายืนอยู่กับความรู้สึกของตัวเองอย่างสงบ การไม่ยึดติดไม่ได้หมายถึงไม่รักแต่หมายถึงการไม่ผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับการยอมรับของใครคนหนึ่งเธอรักได้ลึกแต่ไม่หลงเธอใกล้ชิดได้แต่ไม่ละลายจนหายไปเธอรู้ว่าแม้ความสัมพันธ์จะสำคัญแต่ตัวตนของเธอก็สำคัญไม่แพ้กันเมื่อเธอไม่กลัวการสูญเสียเธอจะไม่ยอมอยู่ในความสัมพันธ์เพียงเพราะความกลัวและนั่นทำให้การเลือกอยู่ด้วยกันกลายเป็นการเลือกจากหัวใจไม่ใช่จากความจำเป็น ในระดับที่ลึกกว่านั้นผู้ชายจำนวนมากอาจไม่รู้ตัวว่าทำไมถึงรู้สึกถูกดึงดูดโดยผู้หญิงแบบนี้เธอไม่ได้เรียกร้องไม่ยึดไม่ไล่ตามและไม่พยายามควบคุมแต่กลับมีพลังบางอย่างที่นิ่งมั่นคงและน่าเคารพพลังนี้สื่อสารโดยไม่ต้องใช้คำพูดว่าฉันรู้คุณค่าของตัวเองและฉันไม่ต้องยอมเสียตัวตนเพื่อให้ใครอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกความมั่นคงเช่นนี้สร้างทั้งความดึงดูดและความเคารพไปพร้อมกัน ผู้หญิงที่มีขอบเขตจะไม่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดแต่จะทำให้ความสัมพันธ์มีโครงสร้างมีที่ยืนและมีความชัดเจนเธอไม่ต้องทดสอบไม่ต้องกดดันและไม่ต้องกลัวว่าจะถูกทิ้งเพราะเธอรู้ว่าหากวันหนึ่งต้องสูญเสียเธอยังเหลือตัวเองอยู่ครบถ้วนและนั่นคือสิ่งที่มีค่าที่สุด เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ในคุณค่าของตัวเองอย่างเงียบๆโลกภายนอกจะเริ่มปฏิบัติกับเธอแตกต่างออกไปความรักจะไม่ใช่พื้นที่ที่ต้องพิสูจน์แต่เป็นพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายเลือกเข้ามาด้วยความเต็มใจและในความมั่นคงนั้นเองเสน่ห์ที่ลึกที่สุดจะค่อยๆปรากฏขึ้นไม่ใช่เสน่ห์ที่อ้อนวอนแต่เป็นเสน่ห์ของคนที่รู้ว่าตัวเองมีค่าแม้ในวันที่ไม่มีใครยืนยันให้ก็ตาม เสาที่ 6 พลังชีวิตสูง ผู้หญิงบางคนไม่ได้โดดเด่นเพราะรูปลักษณ์ไม่ได้ดึงดูดเพราะคำพูดหวานหรือท่าทีพยายามเอาใจ แต่เมื่อเธอเดินเข้ามาในห้องบรรยากาศกลับเปลี่ยนอย่างเงียบๆราวกับมีพลังบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่รอบตัวเธออาจไม่ได้พูดมาก แต่แววตาของเธอมีชีวิตมีความตั้งใจ และมีบางสิ่งที่บอกได้ทันทีว่าเธอไม่ได้ใช้ชีวิตไปวันๆพลังแบบนี้ไม่สามารถแกล้งทำได้และไม่สามารถซ่อนเอาไว้ได้เช่นกัน ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยใช้ชีวิตอย่างเหนื่อยล้า โดยไม่รู้ตัวตื่นเช้าทำหน้าที่ซ้ำไปซ้ำมาดูเหมือนเข้มแข็งแต่ข้างในกลับเฉื่อยชาไฟในใจค่อยๆดับลงทีละน้อย โดยไม่มีใครสังเกตรวมถึงตัวเธอเองบางคนไม่ได้ไม่มีความฝัน แต่ลืมไปแล้วว่าครั้งหนึ่งเคยตื่นเต้นกับอะไรบางคนไม่ได้ไร้พลัง แต่ใช้พลังทั้งหมดไปกับการประคองคนอื่นจนไม่เหลือให้ตัวเองในชีวิตคู่พลังชีวิตที่ลดลงมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นความนิ่งความสงบหรือความเป็นผู้ใหญ่ทั้งที่แท้จริงแล้ว มันคือความว่างเปล่าที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ผู้หญิงที่มีพลังชีวิตสูงไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ แต่เธอมีความหลงใหลบางอย่างที่ยังมีลมหายใจอาจเป็นงานที่เธอรักสิ่งเล็กๆที่เธอทำแล้วลืมเวลา หรือเป้าหมายที่ทำให้เธอลุกจากเตียงในวันที่เหนื่อยความหลงใหลนี้ทำให้ดวงตาของเธอสว่างขึ้นน้ำเสียงมีจังหวะ และการมีอยู่ของเธอมีน้ำหนักเธอไม่ได้เร่งชีวิต แต่ก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความเฉยชา ไฟในชีวิตของผู้หญิงไม่ได้แปลว่าต้องเร่าร้อนตลอดเวลาบางครั้งมันคือไฟอ่อนๆที่สม่ำเสมอเป็นความตั้งใจเงียบๆที่ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้เธอรู้ว่าตัวเองกำลังเดินไปทางไหนแม้เส้นทางจะยังไม่ชัดเจนทั้งหมดแต่เธอไม่หลงเธอไม่ปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามแรงของความคาดหวังคนอื่นอย่างเดียวทิศทางชีวิตของเธออาจเปลี่ยนได้แต่ไม่ว่างเปล่าและนั่นทำให้เธอไม่ต้องเกาะยึดใครเพื่อรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ในความสัมพันธ์ผู้หญิงที่มีพลังชีวิตสูงจะไม่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกถูกแบกหรือถูกดึงให้เติมเต็มช่องว่างในใจเธอเธอมีโลกของตัวเองมีพื้นที่หายใจมีสิ่งที่หล่อเลี้ยงหัวใจเมื่ออยู่ใกล้เธอคนข้างกายจะรู้สึกถึงความสดความเคลื่อนไหวและแรงบันดาลใจบางอย่างที่ไม่ต้องพูดออกมานี่ไม่ใช่ความตื่นเต้นฉาบฉวยแต่เป็นพลังลึกที่ทำให้ใครบางคนรู้สึกว่าการอยู่ใกล้เธอทำให้ชีวิตมีความหมายขึ้นอีกเล็กน้อย ในระดับที่ลึกกว่านั้นคนที่มีไฟในชีวิตจะดึงดูดอย่างรุนแรงในระดับจิตใต้สำนึกเพราะไฟนั้นสื่อสารถึงการมีชีวิตอยู่จริงๆไม่ใช่แค่การดำรงอยู่ผู้ชายจำนวนมากอาจไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกอยากเข้าใกล้อยากปกป้องหรืออยากเดินไปข้างๆผู้หญิงแบบนี้แต่ร่างกายและจิตใจของเขาจะรับรู้ได้ถึงพลังที่ไม่หยุดนิ่งไม่ยอมแพ้และไม่ยอมตายด้าน ผู้หญิงที่มีพลังชีวิตสูงไม่ได้สมบูรณ์แบบและไม่ได้มีความสุขตลอดเวลาแต่เธอเลือกไม่ปล่อยให้หัวใจแห้งเหี่ยวเธออนุญาตให้ตัวเองรู้สึกตื่นเต้นล้มเหลวเรียนรู้และลุกขึ้นใหม่ไฟในตัวเธอจึงไม่ใช่ไฟที่เผาผลาญแต่เป็นไฟที่ให้ความอบอุ่นและส่องสว่างทางเดินให้กับตัวเองและคนรอบข้าง เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งกลับมาเชื่อมต่อกับพลังชีวิตของตัวเองเธอไม่จำเป็นต้องพยายามดึงดูดใครเพราะพลังนั้นจะทำหน้าที่ของมันเองอย่างเงียบๆมันจะเปลี่ยนท่าทีการเคลื่อนไหวและการมีอยู่ของเธอให้เต็มไปด้วยความหมายและในความหมายนี้เองเสน่ห์ที่ลึกที่สุดจะค่อยๆเผยตัวออกมาอย่างเป็นธรรมชาติและยากจะละสายตา เสาที่ 7 อยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ ผู้หญิงหลายคนใช้ชีวิตอยู่กับอดีตและอนาคตมากกว่าปัจจุบันโดยไม่รู้ตัวเธออาจกำลังทำอาหารอยู่แต่ใจกลับย้อนคิดถึงคำพูดที่เจ็บปวดเมื่อหลายปีก่อนหรือไม่ก็เผลอกังวลล่วงหน้าถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ในชีวิตคู่ความคิดเหล่านี้ยิ่งชัดเจน เธอคิดถึงวันที่เขาเปลี่ยนไปวันที่ความใกล้ชิดลดลงหรือวันที่เธอกลัวว่าความสัมพันธ์จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปร่างกายอยู่ตรงนี้ แต่หัวใจกลับล่องลอยและในความล่องลอยนั้นเองความเชื่อมโยงระหว่างกันค่อยๆบางลงอย่างเงียบๆการไม่อยู่กับปัจจุบันมักไม่ได้มาจากความฟุ้งซ่านแต่มาจากความกลัวกลัวว่าจะเสียกลัวว่าจะไม่พอและกลัวว่าจะถูกทิ้งผู้หญิงจำนวนมากจึงเร่งเร่งเข้าใจเร่งแก้ไขเร่งถามเร่งเอาคำตอบเร่งดึงความรักกลับมาโดยไม่รู้ตัวเธออาจรีบพูดรีบอธิบายหรือรีบเงียบเพื่อหวังควบคุมสถานการณ์ให้กลับมาปลอดภัยแต่ความเร่งรีบเหล่านี้กลับสร้างแรงตึงเครียดที่มองไม่เห็นทำให้ความใกล้ชิดหายใจไม่ออก ผู้หญิงที่อยู่กับปัจจุบันได้ดีจะมีจังหวะที่ต่างออกไปเธอไม่รีบร้อนที่จะให้ทุกอย่างชัดเจนในทันทีไม่เร่งให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่เร่งให้ความสัมพันธ์ต้องไปถึงจุดใดจุดหนึ่งเธออยู่กับช่วงเวลานั้นจริงๆฟังเมื่อเขาพูดเงียบเมื่อควรเงียบ และรับรู้ความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ตัดสินความนิ่งของเธอไม่ใช่ความเย็นชาแต่เป็นความเต็มที่เกิดจากการไม่วิ่งหนีช่วงเวลาที่กำลังเกิดขึ้น การไม่ขาดแคลนเป็นพลังที่ละเอียดอ่อนมากผู้หญิงที่ไม่ขาดแคลนไม่ได้หมายความว่าเธอไม่ต้องการความรักแต่เธอไม่ปล่อยให้ความต้องการนั้นควบคุมพฤติกรรมของตัวเองเธอไม่ดึงใครไว้ด้วยความกลัวและไม่ผลักใครออกไปเพื่อปกป้องหัวใจเธอรู้ว่าหากวันนี้อีกฝ่ายอยู่เธอรับรู้หากเขาเงียบเธอก็รับรู้ โดยไม่ต้องตีความเกินจริงไม่เติมเรื่องราวที่ยังไม่เกิดและไม่ทำร้ายตัวเองด้วยจินตนาการที่ยังไม่มีหลักฐาน ในความสัมพันธ์จังหวะที่ไม่ดึงไม่ผลักสร้างพื้นที่ให้ความรู้สึกไหลเวียนอย่างเป็นธรรมชาติผู้หญิงที่อยู่กับปัจจุบันจะไม่พยายามควบคุมผลลัพธ์เธอไม่ถามซ้ำไม่ทดสอบและไม่สร้างสถานการณ์เพื่อเรียกร้องการยืนยันเธอปล่อยให้การเชื่อมโยงเกิดขึ้นตามจังหวะของมันเองและนั่นกลับทำให้อีกฝ่ายรู้สึกปลอดภัยรู้สึกว่าไม่ถูกบีบไม่ถูกคาดหวังและไม่ต้องป้องกันตัว จังหวะที่ช้าถูกเวลามีพลังมากกว่าคำพูดหลายพันคำความช้าของเธอไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์หยุดนิ่งแต่ทำให้มันลึกขึ้นเหมือนน้ำที่ไหลช้าแต่ใสเหมือนเสียงที่ไม่ดังแต่มีน้ำหนักเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริงการมีอยู่ของเธอจะสงบนุ่มและมั่นคงคนข้างกายอาจไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้แต่หัวใจจะรับรู้ได้ถึงจังหวะที่ไม่เร่งไม่หนีและไม่กดดัน แรงดึงดูดในระดับลึกไม่ได้เกิดจากความตื่นเต้นตลอดเวลาแต่เกิดจากความรู้สึกว่าตรงนี้ปลอดภัยและฉันไม่ต้องรีบเป็นใครเพื่ออยู่กับเธอผู้หญิงที่อยู่กับปัจจุบันจะมอบของขวัญนี้ให้กับความสัมพันธ์โดยไม่ต้องตั้งใจและของขวัญนั้นเองที่ทำให้ใครบางคนอยากอยู่อยากกลับมาและอยากหยุดพักหัวใจไว้ตรงนั้นนานขึ้นอีกนิด เมื่อเธอไม่เร่งเร้าไม่ขาดแคลนและไม่พยายามควบคุมเวลาเสน่ห์จะไม่ใช่สิ่งที่เธอแสวงหาแต่จะเป็นสิ่งที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากจังหวะที่ถูกต้องความนิ่งที่พอดีและการอยู่ตรงนี้อย่างแท้จริงและในความเรียบง่ายนั้นเองความลึกของแรงดึงดูดจะค่อยๆเผยตัวออกมาโดยไม่ต้องเร่งและไม่ต้องเรียกร้องอะไรเลย ในท้ายที่สุดเรื่องราวทั้งหมดที่เราเดินผ่านมาด้วยกันวันนี้ไม่ได้กำลังบอกให้ผู้หญิงต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครรักมากขึ้น แต่กำลังชวนให้เธอกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยนซื่อสัตย์และไม่กดทับหัวใจของตัวเองอีกต่อไปพลังที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการพยายามดึงใครไว้แต่เกิดจากการใช้ชีวิตอย่างสอดคล้องกับความรู้สึกภายในเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งยอมรับตัวเองเคารพร่างกายเปิดรับอารมณ์สื่อสารอย่างจริงใจมีขอบเขตมีไฟในชีวิตและอยู่กับปัจจุบันได้ดีความดึงดูดจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องไขว่คว้าแต่มันจะค่อยๆ แผ่ออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ บางทีความสัมพันธ์ที่เงียบลงอาจไม่ได้ต้องการคำพูดเพิ่มแต่อาจต้องการพื้นที่ให้หัวใจได้หายใจบางทีความรักที่ดูห่างอาจไม่ได้หายไปไหนเพียงแค่รอให้ใครสักคนกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงหากเรื่องราวเหล่านี้สะท้อนบางมุมในชีวิตของคุณไม่ว่าจะในฐานะผู้หญิงผู้ชายหรือใครก็ตามที่กำลังเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ขอให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้เดินลำพัง หากคุณอยากสำรวจจิตใจเข้าใจความสัมพันธ์และค้นหาความหมายที่ลึกกว่าของการใช้ชีวิตอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ เราจะค่อยๆเดินไปด้วยกันฟังกันอย่างตั้งใจและเปิดพื้นที่ให้หัวใจได้เป็นตัวเองอีกครั้งในทุกเรื่องราวต่อจากนี้